เราจะพาทุกท่าน มาดูลูกช้างป่าเกิดใหม่อีกตัวหนึ่งนะครับ อายุอานาม ก็ใกล้เคียงกับน้องไอวานะครับ และก็ต้องธรรมดา ที่คุณตาต้องมาดูแลหลานน้อยนะครับ ช่วงวันหยุดยาว รถลาผ่านแถวนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ จึงต้องมีการดูแลกันเป็นพิเศษ และนักท่องเที่ยวที่จะดูช้างป่า ก็แนะนำว่าจอดรถห่างได้เป็นห่างนะครับ ช้างที่ห่วงลูกน้อย บางทีก็ยากที่จะคาดเดานะครับ ตัวนี้คือน้องไอวาลูกแม่พังหางทองนะครับ ที่เราได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ให้ดูเปรียบเทียบกับตัวที่เราจะนำเสนอต่อไปนี้นะครับ น้องไอวา เข้าใจว่าอายุอานามน่าจะไม่กี่วันนะครับ ดูยังเตาะแตะมากๆนะครับ แต่โดยทั่วไปก็ถือว่า ร่างกายแข็งแรงดีนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเป็นห่วง ทั้งแม่และเด็กนะครับ ทางซ้ายมือ ก็มีช้างน้อยอีกตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวที่เราจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับคือตัวเอกของเราวันนี้ เท่าที่ดูขนาดตัว อายุอานามน่าจะมากกว่าน้อง ไอวานะครับ แต่ว่าน่าจะ ไม่กี่เดือนนะครับ ร่างกายก็เริ่มจะอ้วนท้วนขึ้นบ้างแล้วนะครับ นี่ครับ มีการปีนนะครับ อาจจะเป็นลูกพ่อด้วนนะครับ พอพ่อด้วนชอบปีนขนุน ช้างน้อยตัวนี้ก็ต้องขอปีนบ้างนะครับ เราพบช้างน้อยตัวนี้ ในวันที่พบน้องไอวานะครับ เราจึงอยากจะตั้งชื่อ อะไรก็ได้ที่มีสระไอนะครับ มีไออุ่นไอวาไอรักมาแล้ว เราอยากจะตั้งไอรินไอฝนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ว่าไม่สามารถเป็นไปได้ เพราะช้างน้อยของเรามีช้างน้อยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูให้ดี ก็จะเห็นนะครับ นี่ปีนอีกแล้วนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ จังหวะนี้น่าจะ ชัดเจนขึ้นนะครับ หลังจากช้างโขงนี้ออกมาหนึ่งวันนะครับ ฝนก็ตกกระหน่ำมาที่เขาใหญ่ เราจึงตั้งชื่อน้องตัวนี้ว่าเป็นไอหมอกนะครับ ไม่สามารถเป็นไอฝน ก็เป็นไอหมอกนะครับ ส่วนคุณแม่ เราไม่รู้ว่าตัวไหนนะครับ ก็ตั้งให้เป็นไอฝนก็แล้วกันนะครับ ไอหมอกไอฝน เนื่องจากช้างโขงนี้มาพร้อมกับสายฝนนะครับ ณ เวลานี้บนเขาใหญ่ ก็ชุ่มฉ่ำใจแล้วนะครับ สัตว์ป่า ก็จะมีน้ำมีท่ากินอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับ ส่วนตอนนี้คือไอฝุ่นนะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นฟุ้งๆ ตอนนี้ฝุ่นยังเยอะอยู่นะครับ เพราะถือว่าอากาศ ค่อนข้างจะแล้งจัดนะครับ ดูลักษณะการปีนนะครับ ปีนเสร็จก็เดินมาแบบนี้นะครับ ตัวอื่นอยู่ในโป่งนะครับ แต่แม่ไอฝน พาไอหมอกมาเดินเล่นแถวริมโป่งนะครับ ช่องของเรา ก็ขอรับขวัญน้องใหม่ ทั้งไอวาและไอหมอกนะครับ